สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับครึ่งปีแรกนะคะเอ่อเป็นดวงคนโสดสนิทนะ ครึ่งปีแรกก็คือตั้งแต่มกราคมนะคะ จนถึงมิถุนายนนะ เป็นคิวของชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทย คนโสดเนี่ยขอให้คุณเป็นคนโสดสนิทนะคะ ไม่มีประเด็นความรักนะคะ เพราะว่าถ้ามีประเด็นความรักอยู่มีคนคุยเนี่ยก็ไปดูดวงทั่วไปได้นะ หรือว่าถ้าใครที่รู้ตัวว่ากำลังจะโสดนะคะ ก็รับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไกด์ไลน์นะคะ ใครแอบชอบชาวธนูเข้ามาส่องดวงได้นะ วันนี้เราจะเปิดไพ่ทั้งหมดสี่สำรับเลยนะคะ ในช่วงท้ายเนี่ยเมย์จะเปิดให้ด้วยว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยนิสัยเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ติดตามชมท้ายคลิปได้เลยเนาะ เรามาเริ่มกันนะคะที่พลังงานทั่วไปของคนโสดครึ่งปีแรกชาวราศีหรือว่าชาวลัคนาธนูนะคะ อืม ไพ่โอเคอยู่นะคะ ท้ายสำรับเป็นเจ็ดดาบขึ้นมากับหัวนะคะ ก็บ่งบอกว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตเนี่ยมันจะจบลงนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะไม่ได้พบเจอกับความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหานะคะ ที่บอกว่าไม่เจอกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคนไม่ดีจะไม่เข้าหาเราแต่หมายถึงว่าเราจะไม่เปิดโอกาสจนมันเกิดเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ไม่สามารถไปกันได้อีกนะไม่มองว่าคุณจะดูคนเป็นมากขึ้น คุณจะไม่เอาคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ค่ะมาดูกันนะคะที่พลังงานทั่วไปเลยนะคะ มีไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ มีไพ่ Chariot กลับหัว มีอัศวินถือดาบนะคะ Judgment Ace of Pentacles กลับหัวแล้วก็ห้าเหรียญ เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือไม่ก็หมายถึงการเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ได้ออกไปพบเจอพบปะผู้คนมากขึ้น เปิดใจมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะ ได้เปิดใจเรียนรู้นะคะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรืออาจจะหลายคนก็ได้ที่เข้ามา แล้วก็จะพบว่าในแต่ละคนเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะเอ่อเมย์มองว่าคุณค่อนข้างจะสบายๆกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ไม่ได้รีบเร่งที่จะเข้าไปมีคอมมิชเมนต์กับใครหนึ่งในคนที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะ เพราะว่ามี judgment ขึ้นมา แปลว่ามีอะไรที่เข้ากันได้เยอะนะคะ อาจจะนิสัยเข้ากันได้ มีศีลที่เสมอกันอะไรแบบนี้ แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าสามารถ get along กันได้ด้วยดีอะนะ แต่ว่าพวกคนที่เข้ามาก็จะมีบางคนนะคะที่เข้ามาแล้วก็สร้างความไม่สบายใจให้กับเรา อย่างไรก็ตามนะคะ คุณจะสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าใครคือคนที่น่าจะคบหากับใครคือคนที่ ควรจะตัดออกไปนะคะ แต่มองว่าในช่วงครึ่งปีแรกน่ะคุณจะยังไม่ลงหลักปักฐานนะคะ ในลักษณะของการมี commitment นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของการให้โอกาสเป็นคนคุยไปก่อนนะ ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าเป็นแฟนหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่า Ace of Pentacles ยังขึ้นมากลับหัว คุณต้องการจะไปอย่างช้าๆแบบมั่นคงนะคะ ในคราวนี้นะ อย่างที่บอกนะคะ ท้ายสำรับเป็นเจ็ดดาบขึ้นมากลับหัวแปลว่า คราวนี้รอบคอบมาก ไม่เปิดโอกาสให้คนที่ไม่ดีเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็คนที่ดีเนี่ยก็ให้โอกาสเข้ามาแต่ว่าจะต้องดูนานๆ ต้องใช้เวลาเป็นการพิสูจน์นะ คุณจะไม่รีบร้อนเลยนะคะ มีไพ่ห้าเหรียญแปลว่าคนที่เขารักเราจริงเนี่ยเขาจะรอเราได้ เขาพร้อมจะเคียงข้างไปกับคุณ พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองนะ ดีใจด้วยนะคะไพ่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน Oracle กันบ้างนะ ดูเป็นคอนเซปต์นะคะ เพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยในแต่ละเดือนเมย์เปิดให้อยู่แล้วเนาะสำหรับไพ่คนโสดสนิทน่ะดังนั้นเนี่ยไพ่สำหรับครึ่งปีอะนะคะ ช่องเมเม่เนี่ยจะดูให้เป็นคอนเซปต์ใหญ่ๆนะคะ ไม่ได้ลงแบบรายละเอียดปลีกย่อยอะไร เพราะว่า เราจะมีรายละเอียดอยู่แล้วในทุกเดือนนะคะ ตรงนี้ก็ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะว่า ถ้าคุณแบบสนใจที่จะดูดวงสำหรับคนโสดสนิทกับเมย์เนี่ยคุณสามารถติดตามในรายเดือนได้อยู่แล้วนะ รวมถึงใครอยากดูส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาดูได้เลยนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะ ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ดีมาก มีหนึ่งในนั้นค่ะที่เป็นเนื้อคู่นะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติด้วยนะคะ past life relationship romantic feeling นะคะ คุณทั้งคู่มีใจที่ตรงกันนะคะ เวลาได้เจอกันได้รู้จักกันเนี่ยอยากที่จะเรียนรู้กันและกัน แล้วก็ worth waiting for นะคะ ตอกย้ำพลังงานที่เมย์บอกว่าคุณจะดูใจกันนานนะคะ ก็รวมๆแล้วน่าจะเป็นปีนะคะ กว่าคุณจะตกลงปรงใจกับเขา แต่ว่ามันจะคุ้มค่านะคะ กับการที่คุณพยายามที่จะเรียนรู้นิสัยใจคอของกันและกันนะคะ แล้วก็ กับเวลาที่เสียไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะ ประมาณนี้นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จาก Angel Answer แล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยเมย์จะเปิดให้นะว่าลักษณะนิสัยจะเป็นยังไงนะคะ คนที่จะเข้ามาเนาะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เสริมขึ้นมานะคะ เพราะว่าในรายเดือนเนี่ยเมย์จะไม่เปิดให้ว่าลักษณะหรือว่าลัคนาราศีอะไรนะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ มาดูคำแนะนำกันก่อนนะคะ If you believe นะคะ the situation will improve แล้วก็ let go ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นนะคะ คุณสามารถที่จะเจอเนื้อคู่ได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ไม่ต้องไปตั้งกำแพงอะไรจักรวาลบอก let go นะคะ ซึ่งเมย์เชื่อว่าชาวราศีธนูเนี่ยนะคะ หลายๆท่านก็ไม่ได้ตั้งกำแพงอะไรเอาไว้แล้วสำหรับเรื่องราวของความรักคุณเปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ถ้าใครยังมีกำแพงในใจอยู่ จักรวาลแนะนำว่าคุณรีบปลดปล่อยตัวเองออกจากกำแพงตรงนั้นนะคะ คุณจะได้เจอกับรักแท้แน่นอนนะคะ ในปีนี้ The situation will improve คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยที่จักรวาลเขาจัดมาให้เนี่ยจะเป็นคนที่ดีกว่าคนในอดีตทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ แล้วก็มาถึงลักษณะนิสัยนะคะ ของคนที่จะเข้ามารวมถึงลัคนาราศีนะคะ ว่าเป็นชาวลัคนาราศีอะไรบ้างนะ เมย์จะเปิดให้สามใบนะคะ ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ มีราศีกุมนะคะ ราศีมีน แล้วก็มีชาวสิงห์นะคะ ชาวกุมก็จะเป็นคนธาตุลมนะคะ คนราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง เป็นผู้นำนะคะ ถ้าได้มาเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเนี่ยสบายเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะ แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับเรา แต่ว่าข้อเสียของคนลัคนาราศีกุมก็คือว่าเสน่ห์ที่รุนแรงของเขานี่แหละอาจจะทำให้คนเข้าหาเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาใช้การบริหารเสน่ห์แบบในทางที่ผิดเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นคนเจ้าชู้ได้นะคะ ส่วนคนลัคนาราศีมีนจะเป็นคนที่อ่อนไหวหวั่นไหวง่าย ขี้หวงขี้หึงนะคะ แล้วเราต้องเอาใจเขาด้วยนะคะ ต้องเหมือนกับคอยดูแลจิตใจ อย่าให้เขาแบบระแวงในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะอีกด้านหนึ่งของชาวมีนคือเขาน่ารักมากนะคะ เขาเป็นคนขี้อ้อนแล้วก็เอาใจเก่ง แล้วเขาก็ expect ว่าเราจะเอาใจเขาเช่นเดียวกัน เพราะเขากลัวเราจะทิ้งเขานะคะ เนื่องจากว่าชาวมีนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอกหักมาแบบนับครั้งไม่ถ้วนอยู่แล้ว ถ้าใครมีแฟนเป็นชาวมีนต้องดูแลจิตใจให้ดีนะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นราศีสิงห์นะคะ เป็นธาตุไฟ คนนี้ก็เสน่ห์แรงเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเสน่ห์ในลักษณะของความเก่ง เก่งจนแบบว่าหล่อหรือว่าสวยอะนะคะ จะโดดเด่นมากๆ เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีหลายๆคนเข้าหาเยอะมาก แต่เขาเป็นคนไม่เจ้าชู้เลย บอกเลยว่าใครได้แฟนเป็นชาวราศีสิงห์เนี่ยโชคดีมาก เป็นคนที่โดดเด่นในสังคมนะคะ แต่ไม่ใช่คนที่เจ้าชู้หรือว่าแสวงหาเรื่องความรัก ดังนั้นถ้าเขารักคุณเขาจะรักคุณคนเดียวนะคะ อันนี้แต่ว่าข้อเสียก็มีชาวสิงห์บางท่านบ้างานมากเกินไปไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะคะ อันนี้ก็ชั่งใจเอาเองนะคะว่าชอบแบบไหนนะ ประมาณนี้นะคะคร่าวๆวันนี้ขอบคุณชาวธนูนะคะ ขอบคุณชาวสองด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์คลิปให้เพื่อนๆที่ยังโสดอยู่เหมือนกันนะคะ ได้ดูบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเมเม่ด้วยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ